คือการจัดตั้งทัพของสสในปัจจุบันแบบ budding ไปเรื่อยๆเนี่ย อันเนี้ยต้องทบทวนไหนๆที่จะ10 ปีแล้วเนี่ย อาจจะต้องมามองแนวใหม่ว่าคุณจะเอา issue base area base หรือคุณจะเป็นนวัตกรรมใหม่อีกแบบหนึ่งไหมที่ไม่ทำให้คนนี้อยู่สำนักอะไรนะ 5ฉันสำนัก2ฉันต้องไปจับมือกันนอกรอบทุกทีเลยเวลาทำงาน นะซึ่งเราก็ทำจับมือกันหลายเรื่องแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง CPTPP ยาและอาหารเรื่องพาราควอตเรื่องสารพิษเรื่องสารพัดอย่างเนี่ย ทำยังไงหรือไปจับกับสุดใจใช่ไหม สำนักอะไรนะ ตอนนี้ไป11ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะจัดระบบสสยังไงที่คงต้องมองไอ้ futurism แล้วก็มองโครงไอ้สถานการณ์ปัจจุบันของไทยด้วยว่าเราควรจะตั้งทัพสสยังไงดีกับการมองภาพใหญ่ที่ให้เกิดการ cross issue ได้หรือทำอะไรที่มัน อะไรอย่างต่างๆได้เนี่ยเพราะว่าเคยพยายามคือยาเนี่ยมันต้องไปอยู่ทุกที่อ่ะยาไม่ใช่อยู่เดี่ยวโดดๆของฉันนะยาจะต้องไปอยู่กับเกษตรกรยาต้องไปอยู่กับนักเรียน ยาจะต้องไปอยู่กับระบบบริการสุขภาพยาจะต้องไปสารพัดอย่างอ่ะฉันต้องวิ่งวุ่นไป เยอะพอสมควรในการทำงานเนี่ย ถ้าระบบมันเอื้อเนี่ยมันก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันว่าอยากให้มอง